ค่ะสำหรับลำดับถัดไปนะคะ เป็นเรื่องของแนวทางการเฝ้าระวังนะคะ สอบสวนโรคและมาตรการป้องกันควบคุมโรคฝีดาษวานรในด่านควบคุมโรคนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ กองด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศและกักกันโรคค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแชร์สไลด์นะคะ ค่ะ ทางเอ่อผู้ฟังได้ยินสไลด์ได้ยินเสียงและเห็นสไลด์ไหมคะ
ได้ยินค่ะ อาจารย์ตุลยาค่ะ ได้ยินชัดแล้วค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้จะเป็นแนวทางคัดกรองผู้เดินทางกรณีฝีดาษวานรณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ค่ะ ก็ต้องอธิบายตามนี้ก่อนว่า ตอนนี้เนี่ยเรามี flight ตรงจากเอ่อเขตติดโรคนะคะ ทั้งหมดสอง flight นะคะ ก็คือสายการบิน Ethiopian Airlines กับ Kenya Airways นะคะ เฉลี่ยผู้เดินทางเข้าเนี่ยวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คน อันนี้คือทั้งหมดนะคะ โดยผู้เดินทางทั้งหมดเนี่ยจะต้องลงทะเบียนผ่านระบบ Thai Health Pass ซึ่งเราบังคับผ่านมาตรา สี่สิบ นะคะ ของพรบโรคติดต่อ สองห้าห้าแปด แต่ว่าในกรณีที่ผู้เดินทางอะค่ะ เขาไม่ได้เดินทางเอ่อเป็นประเทศต้นทางตรงมาจากประเทศเขตติดโรคไข้เหลืองอะค่ะ ก็จะไม่สามารถบังคับเขาได้อะนะคะ ก็จะเป็นข้อจำกัดในกรณีผู้โดยสารทรานสิต ผู้โดยสารสัญชาติไทยที่เดินทางจากประเทศเขตติดโรคแต่ว่าไม่ยินยอมมารายงานตัวณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ตรงนี้ยังเป็นข้อจำกัดและยังเป็นช่องว่างอยู่นะคะ เรามีการประชุมร่วมกับสถาบันการบินพลเรือน เพื่อที่จะเอ่อบังคับให้กับผู้เดินทางทั้งหมดอะนะคะ ที่จะเดินทางมาจากประเทศที่มีการแพร่ระบาดให้ลงทะเบียนมาก่อน แต่ว่าก็ต้องใช้การขอความร่วมมือในการมารายงานตัว แล้วก็มาตรวจคัดกรองเพิ่มเติมนะด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโรค Monkeypox ยังคงเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง แล้วเรายังไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายตามมาตรา สามสิบเก้า หรือ สี่สิบ นะช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศได้นะคะ ก็เลยจะเป็นข้อจำกัดที่อาจจะไม่ได้สามารถบังคับได้ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะชี้ให้เห็นว่าในเอ่อกลุ่มประเทศเขตติดโรคไข้เหลืองอะนะคะ จะซ้อนทับกับเขตแพร่ระบาดณขณะนี้ แต่ว่าจะเห็นว่ามีประเทศรวันดาที่ ไม่ได้อยู่ในเขตติดโรคไข้เหลือง เลยไม่ได้ถูกบังคับให้มาเอ่อรายงานตัวที่เราอะนะคะ อันนี้จะเป็น clade แต่ละ clade ที่มีการระบาดอยู่ในขณะนี้ก็จะเห็นว่าเอ่อ clade วัน บี นะคะ มีการระบาดอยู่ที่ประเทศเอ่อ ดี อาร์ Congo นะคะ เป็น Democratic Republic of Congo นะคะ จะเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกนะคะ ประเทศที่สองก็คือยูกันดานะคะ ประเทศที่สามคือเคนยา ประเทศที่สี่คือเอ่อรวันดา ประเทศที่ห้าบุรุนดี แล้วก็มีเอ่อประเทศโกดีวัวหรือไอวอรี่โคสต์นะคะ ที่เพิ่งจะประกาศเพิ่มนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะเอ่อสามารถคัดกรองได้ ห้า จาก หก ประเทศ ก็คือขาดประเทศรวันดาที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราก็เลยจะพยายามขอความร่วมมือผู้เดินทางทั้งหมดนะคะ ที่เดินทางมาจากเขตแพร่ระบาดให้ลงทะเบียนและมารายงานตัวค่ะ อันนี้จะเป็นสถานการณ์ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าประเทศใน หก ประเทศที่พูดถึงเนี่ยมีประเทศใดที่เข้ามาอย่างประเทศไทยมากที่สุดนะคะ ก็จะมีประเทศเคนยานะคะ อูกันดา เอ่อ โกดีวัวหรือไอวอรี่โคสต์นะคะ รวันดา แล้วก็ ดี อาร์ คองโก แล้วก็บุรุนดีจะน้อยที่สุดนะคะ โดยเราแยกตามสัญชาติใน เจ็ด วันที่ผ่านมานะคะ พบว่าประเทศที่เดินทางเข้าประเทศเรามากที่สุดก็จะเป็นเคนยานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย Democratic เอ่อ Republic of Congo สิบ รายนะคะ อูกันดา สี่สิบห้า ราย รวันดา ห้า ราย แล้วก็บุรุนดี หนึ่ง รายนะคะ ไอวอรี่โคสต์หรือโกดีวัวนะคะ สิบเจ็ด ราย สำหรับ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเฉลี่ย เอ่อ จะเป็นเคนยามากที่สุดเหมือนเดิมนะคะ ห้าสิบสอง ราย แล้วก็นอกจากนั้นก็ เอ่อ ไม่ได้เป็นประเทศเขตติดโรคนะคะ ตอนนี้มาตรการที่เรามีการประชุมกับสำนักงานการบินพลเรือนนะคะ ก็คือให้ประเทศให้ผู้เดินทางทั้งหมดนะคะ จาก หก ประเทศที่มีการแพร่ระบาดตามประกาศของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ลงทะเบียนผ่านไทย Health Pass แล้วก็ก่อนเข้าสู่ระบบเช็คอิน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถจะบังคับให้เอ่อหากไม่ลงทะเบียนไม่สามารถเช็คอินได้เนี่ย อันนี้ยังไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าเรายังมีข้อจำกัดในเรื่องของกฎหมาย แล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของมาตรฐานความสะดวกของผู้โดยสารนะคะ ก็เลยยังต้องมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเข้าสู่ประเทศไทยแล้วเราจะมีการคัดกรองนะคะ โดยเจ้าหน้าที่ด่าน เราจะวัดผ่านเอ่อตัว Handheld Thermoscan ก่อนนะคะ ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบแปด สามสิบหกจุดแปด นะคะ เราจะวัดอุณหภูมิทางหูซ้ำ ซักประวัติอาการผิดปกติ ถ้ามีอาการผิดปกติ เช่นมีไข้หรือว่ามีผื่นนะคะ หรือว่ามีอาการที่เข้าได้กับผู้ป่วยสงสัยโรคฝีดาษวานร เราจะแยกผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ซักประวัติตรวจร่างกายเพิ่มเติม เราจะมีห้องแยกสำหรับตรวจผู้ป่วยนะคะ ที่สนามบินเลย แล้วก็เรามีห้องแลบอยู่ที่สนามบินนะคะ โดยใช้ระยะเวลารอคอยประมาณ สอง ชั่วโมง ถ้าผลเป็นลบนะคะ เราก็จะให้เขาผ่านพิธีการไปยังพิธีการเข้าเมืองได้ แล้วก็ถ้าไม่มีความผิดปกติ เราก็จะให้ Health Beware Card นะคะ แล้วก็ให้ผู้เดินทางผ่านไปได้ แต่ถ้ามีอาการแล้วผลตรวจเป็นบวกนะคะ เราจะส่งต่อไปยังสถาบันบำราศนราดูรค่ะ แต่สำหรับผู้เดินทางที่ไม่มีอาการผิดปกติ หรือว่าให้ให้ผลตรวจเป็นลบนะด่านควบคุมโรคนะคะ เราจะยังให้เขาสังเกตอาการตนเองเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ นับตั้งแต่ออกจากเขตแพร่ระบาดนะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติ สามารถรักษาที่สถานพยาบาลใกล้ที่สุด แล้วก็รายงานต่อระบบควบคุมโรคใน คิว อาร์ Code บน Health Beware Card ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ทำให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็คือ หก ประเทศนี้เราจะให้เขาลงทะเบียนก่อนที่จะขึ้นเครื่องมาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านจะแยกเฉพาะผู้เดินทางที่มาจาก หก ประเทศนี้ มาวัดอุณหภูมิซักประวัติเพิ่มเติมตรวจร่างกายดูผื่นตามร่างกายนะคะ ถ้าเข้ากับ พี ยู ไอ ก็จะมีการตรวจหาเชื้อ monkeypox ณ ด่านควบคุมโรคเลย แต่ถ้าไม่มีอาการนะคะ ก็จะแจก Health Beware Card นะคะ ถ้าตรวจโรคเป็นลบหรือว่าเอ่อ healthy ดีนะคะ ก็จะให้สังเกตอาการตัวเอง แต่ถ้าผลเป็นบวกก็จะส่งไปที่สถาบันบำราศนราดูรค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะแพทย์หญิงอาจารย์ตุลยาเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับอ่าการมาตรการนะคะในการป้องกันควบคุมโรคในด่านของสุวรรณภูมินะคะค่ะในส่วนของ section นี้มีคำถามไหมคะในช่องแชทยังไม่มีคำถามนะคะ